สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาชมสวนกระบองเพชรนะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ไร่วันยังขำมาดูกันเลยค่ะ
มันชื่ออะไร กระบองเพชรนี่มันชื่ออะไร
มาชมสวนกระบองเพชรที่ศรีสะเกษนะคะ อลังการมาก แต่ว่าแม่แกบอกว่ามันไม่มีหนามนะ ตอนแรกมันเป็นพันธุ์ไม่มีหนาม อลังการมาก ใช่ ใช่ เราอยากไปดูกระบองเพชรกินได้ ใช่ อลังการมาก ถ้าเกิดว่าบ่ได้สั่งจองไว้มื้อนี้ ถ้าจะซื้อกลับเลยนี่เพิ่นมีขายให้บ่คะ อ๋อ ได้ ได้ได้ปลูกลงดินเลยเนาะ บอมันคนละสายพันธุ์บอ เออ คนละสายพันธุ์ <laughs> แล้วอยากได้แบบพันธุ์ที่กินใบได้
อันนี้
อันเดียวกันเหรอ
ตระกูลเดียวกันแต่ว่าคนละสายพันธุ์โอพันเทียเหมือนกัน
มีพันธุ์อะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นพี่คาตาอินามิ อันนี้เดกุมานา อันนี้พี่คาอินิกา
แล้วเท่าไหร่
เริ่มต้นใบละ100ค่ะ
อ๋อเอาทุกวัน
แต่ว่าถ้าเป็นฟอร์มคือมันก็จะแพงหน่อยแต่ว่าแนะนำเอาเป็นใบเดียวไปเลยก็ได้แต่ว่าเราจะได้ไปลุ้นเอาว่ามันแตกฟอร์ม อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ที่ไม่ อินดิกา โอ้เริ่มได้ลองกัน ออกมาแล้วแบบให้น้องไปแบบ
วันนี้ที่เราจะได้กลับบ้านไปปลูกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของจามาคารูตัวนี้นะคะ กิ่งละ200จะเอาไปลองปลูกดู
แล้ว
อันนี้200
เพราะว่าแตกฟอร์ม
สามารถ ลงดินได้เลย
ปลูกขึ้น